ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศทุกท่าน เข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองเฒ่ากา ที่เต็มไปด้วยความสะอาดร่มรื่นและน่าอยู่ ที่นี่เรามุ่งมั่นสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดสำหรับการเรียนรู้ของนักเรียนทุกคน ตามนโยบายการศึกษา โรงเรียนน่าอยู่ ครูสอนดี นักเรียนมีความสุข โรงเรียนของเรามีการดูแลความสะอาด ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อให้ทุกคนรู้สึกสบายใจและปลอดภัยในทุกวัน โรงเรียนยังมีความร่มรื่นด้วยต้นไม้และพื้นที่สีเขียว ที่ช่วยให้บรรยากาศการเรียนรู้เต็มไปด้วยความสดชื่นและสงบ นอกจากนี้เรายังมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายภายในโรงเรียน ให้ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ ทั้งในและนอกห้องเรียน ความปลอดภัยทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เป็นสิ่งที่เราคำนึงถึง เพื่อให้นักเรียนทุกคนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย โรงเรียนของเรายังส่งเสริมสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ ผ่านการดำเนินงานตามนโยบายสุขาดีมีความสุข เพื่อให้นักเรียนทุกคนเติบโตอย่างสมบูรณ์ และเพื่อรับรองความสะอาดในทุกพื้นที่ เรามีการลงลายมือชื่อรับรอง เพื่อสร้างความมั่นใจในทุกๆวัน โรงเรียนของเรายังมีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น พร้อมจุดเช็คอินที่ประหยัดและเกิดประโยชน์ ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนและผู้มาเยือนมีความประทับใจ ครูของเราไม่ได้สอนเพียงแค่ในห้องเรียน แต่ยังมีการจัดการเรียนรู้ในหลากหลายรูปแบบ ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ เรายังนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะดิจิทัล และสามารถใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันได้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนของเรายังมีการสอนวิชาชีพและวิชาชีวิต เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนสามารถทำงานและดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข และประสบผลสำเร็จ นักเรียนทุกคนของเราได้รับการส่งเสริมให้มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ ผ่านการเรียนรู้ที่ครบถ้วน นอกจากนี้เรายังปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียนรักถิ่นฐานบ้านเกิด และมีความรับผิดชอบต่อสังคมและชุมชนของเรา ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นของโรงเรียนที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ ครูที่มีความสามารถในการสอน และนักเรียนที่มีความสุข พร้อมเติบโตไปสู่อนาคตที่ดี โรงเรียนน่าอยู่ ครูสอนดี นักเรียนมีความสุข สถานที่ที่คุณจะเติบโตและพัฒนาอย่างเต็มที่